สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวผลักชิ้นงานที่ทำงานร่วมกับสายพานลำเลียงนะครับ แนวคิดของตัวผลักชิ้นงานอันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อทดแทนตัว pneumatic นะครับ ซึ่ง ถ้า โดยทั่วไปเนี่ย pneumatic จะต้องใช้ลมนะครับ ต้องมีถังลม มีสายลม มี solenoid valve นะครับ ต้อง อาศัยการควบคุมที่มีอุปกรณ์เยอะนะครับ แต่ถ้าเราใช้ตัวนี้นะครับ สามารถวางทำงานร่วมกับตัว Arduino หรือ PLC ได้นะครับ เป็นไฟฟ้าล้วนนะครับ เราไม่ต้องการใช้ลมนะครับ ในชุดนะครับจะประกอบด้วยชุดตัวผลักชิ้นงานและตัวอะแดปเตอร์ขนาด 12 โวลต์นะครับ อันนี้เราจะมา ดูการใช้งานนะครับ พอได้ไปปั๊บเนี่ย ตัว ผลักชิ้นงานเรา test มาจากโรงงานแล้วนะฮะก็พร้อมใช้งานได้เราเสียบอะแดปเตอร์เข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ปึ๊กเข้าไปพร้อมใช้งานเรามีสวิตช์นะครับตัวนี้ นี่นะครับ นี่เป็นสวิตช์ test นะครับ ก็เหมือนใน pneumatic นะครับ จะมีปุ่ม test ว่าให้มันกระบอกลมผลักชิ้นงานออกไปนะครับ ตัวนี้ และสายที่ให้ไว้นี่นะครับ ก็คือสามารถเชื่อมต่อกับ Arduino หรือ PLC ได้นะครับ ก็คือทำการดึงลงกาวนะครับ หรือตีก็คือเอาหน้า contact มาทำให้ตัวนี้ช็อตกันนะครับ ก็เป็นการกระตุ้นให้ตัวนี้ทำงาน คราวนี้เมื่อเราได้ตัวผลักชิ้นงานนี้แล้วเนี่ย มัน เหมาะสมมากเลยนะครับ ที่จะนำมาใช้งานร่วมกับตัวสายพานลำเลียง โดยการผลักชิ้นงานนะครับ โดยการมีตัวเซ็นเซอร์จับชิ้นงานจะผลักตัวที่มีความสูงเกินสีที่แตกต่างจากที่กำหนดไว้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถสั่งผลักออกได้นะครับ จะ วางในแนวตั้งฉากหรือวางเฉียงนะครับ ก็แล้วแต่การประยุกต์ใช้งานครับ ตัวความสูงนี่สามารถปรับได้นะครับ เราสามารถปรับตัวนี้ให้ขึ้นลงได้นะครับ โดย ปรับที่ตัว สกรูตรงนี้นะครับ2ตัวสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ ตัวนี้ได้รับความนิยมมากนะครับ เพราะว่าทำให้โครงงานเราไม่ต้องใช้ปั๊มลมนะครับ ก็ใช้เป็นการเชื่อมต่อแบบไฟฟ้าล้วน ก็ สามารถทดแทน pneumatic ได้อย่าง 100% ครับ ความเร็วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาที่เว็บไซต์เราได้นะครับ เรา ผลิตอยู่ตลอดเวลานะครับ เราพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ